โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่ผมนะเช่นเคยนะผมวันนี้ โหเช้ามืดเลยเค นี่ไม่ได้หัวค่ำนะที่บอกว่าเช้ามืดเลยนะเว้ย วันนี้จะไปรับคนสำคัญกันนะฮะ รับเพื่อนใหม่ฮะ ผมบอกเลยว่าวันนี้สุดยอดมาก เราไปรับนี่ฮะ รับคนนี้เลยฮะ คนดังฮะ Spider เอ็กซ์ วัน นะฮะ อืม ไอ้เหี้ยหึงมือร่วงว่ะ ผมบอกเลยว่าหลายๆคนนี้กลัวโควิดแต่แบบว่า คือผมคิดว่าคิดใหม่แล้วบ้านผมตอนนี้คิดใหม่แล้ว คือไม่กลัวแต่ก็ แบบว่าต้องระวังตัว ก็คือก็คือไม่กลัวแต่แบบว่า ก็คือให้ระวังตัวอย่างเช่นแบบออกจากบ้านแล้วก็ ใส่แมสใช่ไหมแล้วก็ พกแอลกอฮอล์หรือพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะฮะก็จะปลอดภัย แล้วก็ชีวิตอย่างไม่ประมาท ทีนี้ก็จะไปรับกันที่ บ้านของท่าน Spider เอ็กซ์ วัน นะฮะ ซึ่ง อยู่ห่างไกลจากนี่ประมาณร้อยกิโลเมตรนะ ก็จากกรุงเทพไปชน เออ let's go ตอนนี้ก็เวลาตีสี่กว่าแล้ว let's go เติมน้ำมันเลยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยทุกคนกักตัวอยู่ในบ้าน <laughs> ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะ เกินเวลาของเรานะ เฮ้ย โหบรรยากาศตอนนี้มันโคตรชิลเลย ชิลจัดเลยอ่ะ โหไม่ทันเลย นี่อินเดียนะทุกคนเรามาถึงอินเดียแล้ว นี่ก็คือประเทศอินเดียนะฮะ ที่แบบทุกคนได้รู้ๆกันอยู่ว่า อินเดียคืออะไร ในนิยามของ biker อินเดียก็คืออีเหี้ยที่นี่นั่นแหละ นี่แหละฮะอินเดียของจริง <laughs> บอกเลยนั่งสุดยอด เดี๋ยวเราแวะพักแวะอะไรตรงนี้ก่อนแล้วกัน พักรถพักอะไรด้วยตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งแล้วนะ ไปนัดออกแปดโมงน่าจะถึงที่นู่นก็ หกโมงกว่าแล้ว โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปซื้อของซื้ออะไรกันดีกว่า Let's go โอ้ด่านตรวจเลย เฮ้ยด่านจะตรวจหรือเปล่า ตั้งเลยตั้งเหี้ยอะไรตั้งโง่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์ โอเคทุกคน ผมจำบ้านไปไม่ได้ว่ะเออคือไม่เคยไปอะไรแต่ขอเปิด จี พี เอส ดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เจอกันที่บ้านไปแล้วกันโอ้ let's go โอเคตอนนี้
รถขนส่งกันแล้ว โอ้โหสุดยอดมาก
พอได้เอ็กซ์ วันก็ขนของเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้โห แล้วเพื่อนเราก็จะอัดคลิปด้วยแล้วดูวิธีการอัดของมัน
เต็มที่ครับ
ใครที่อยากใครเป็นแนวทางหรือวันหลังค่อยมาเจอกันแล้วอธิบายว่ามันจะติดยังไง เพราะว่าหลายคนก็ถามอยู่กันว่า
นี่
ถ้าไม่มี GoPro ใช้อะไร นี่ไงโทรศัพท์ไง
ใช่ฮะ นี่ฮะ
นี่ประหยัดยบเด็กขาตั้งกล้องด้วยประเด็น
ใช่ กันสั่นมีไหม
นั่นสั่นนะกล้องเอาใช้กล้องเอา
โอ้เห็นไหม
มีประโยชน์
มีประโยชน์เห็นไหมยังกินแบตไหมกินแบตไหมถามก่อน
ไม่กินไม่กินรุ่นนี้ไม่กิน
โอ้ตั้งแต่ขี่มาเนี่ยตอนแรกขี่มาจากไหนนะ
ขี่จากกรุงเทพเลย
ขี่กรุงเทพแล้วแล้วก็กลับไปกรุงเทพอีกงงไหม
ไม่กินแบตใช้อะไรครับขายของหน่อยเร็วเผื่อเขาสนับสนุนเรา
อ่า
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายผมก็
เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่าย
โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่เมฆขึ้นไปทางด่วนนะครับ ส่วนเราก็จะนี่ข้างหลังก็คือ ซี บี อาร์ ของเรา ตอนแรกผมว่าเอ่อถ้าเอา X-Max ขึ้นไปไม่ได้เว้ยเราก็ต้อง
นี่ฮะซี บี อาร์หกเก้าศูนย์ ของ Spider เอ็กซ์ วัน นะฮะ
ซี บี อาร์ ขึ้นแทนตอนนี้
คันนั้นก็มี X X Max คันหนึ่ง
แบบขัดขืนแล้วขืนใจ
เดี๋ยวดู X Max กันก่อน
จริงๆมันมันยากมากเลยเนาะพี่เนาะ
นี่
อืม
โอเค งั้นเราตับต่อเดินทางกันเลยฮะ Let's go
แต่ลำบากเนาะ
นี่ฮะ ซี บี อาร์ หกเก้าศูนย์ อาร์ ของ ท่านสไปซ์ของเรานะฮะ อ่า เนี่ยก็หล่อดูท่อไดโว่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไว้วันหลังดีกว่าคลิปอื่นดีกว่าเข้ามารีวิว
เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะ
ได้ นี่ฮะก็ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อุ้ย โหท่อเรานี่เงียบเลย ว่าทะเบียนโดน ว่าทะเบียนนะโดนแป๊ะ หลุดปะน่ะเหมือนหลุดเลย
มันในนี่ มันในไอ้สามเอ็มมันหลุด
อ๋อ
ไม่เป็นไรมันยึดน็อตอยู่ เมื่อกี้มันกระแทกหลุด
ใช่ได้ยินดังแป๊กเลย
ฮะ
ได้ยินดังแป๊กเลย
เออ เดี๋ยวไปทางสะพานใหม่ป่ะ
เลี้ยว ฮะ
ไปทางสะพานใหม่ป่ะ
ได้
เออไปเล่นอ่ะ
อยู่
เดี๋ยวไว้มาใหม่ ชลบุรีใกล้ๆใช่
ใช่
สุดเลยโอ้โหโคตรกากเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปแล้วตอนแรกมันมัน
ไอ้เลยหายไปเลย
ตอนแรกมันในนี่นี่มีนี่อยู่นี่
อันนี้น็อตมันก็ยึดแต่นี้แม่งสามเอ็มก็หลุดอีกอะไรแม่งหลุดหมดเลยไม่ค่อยดีเลยเว้ย เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนกลับเป็นอันเดิมดีกว่าพานะ
อืม ตอนแรกขี่มาเห็นดังปักเอ้ยอะไรวะ
แม่งสั่นเลย
อืม
แต่มันไม่หลุดหรอก
ไม่น่าหลุดหรอก ไม่หลุดหรอกมันแน่น
มันมองมุมนี้มันไม่มีอะไรเนาะแต่ถ้ามองข้างมัน
ใช่
ดูมันออก
กลัวขี่เลยแล้วลงมาลมมันเข้ามาแล้วก็อย่างนี้เลย
ได้ โอเคมา
ไป ว้าว ว้าวก็หล่อเลยเอออยากได้ รอหน่อยนะสองปีเออ เย็นเท่ จุ่มยำเลยสัตว์เอ้ย กลัวลื่นนี่แหละไม่กลัวอะไรหรอก
โย่ โอเคเพื่อนทีนี้แล้วก็ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฝนตกนะโอ้ผ่าฝนมาเลย นี่นะ
ไปแล้วฮะ ยู โอเคเพื่อนอันนี้ก็ มาส่งไปถึงโรงแรมเรียบร้อยเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ บอกเลยเรียกง่ายๆเลยว่า <laughs> พังฮะมันจะพังฮะรถเน่านี่แหละครับ รถเน่าครับผมตอนนี้ลุยทั้งแดดลุยทั้งฝนมา